ความลับของผงชูรสที่ร้านอาหารไม่เคยบอกคุณ เวลาเราได้ยินว่าร้านอาหารร้านนี้ไม่ใส่ผงชูรสเราจะรู้สึกดี เพราะคิดว่านั่นคือทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพ แต่ผงชูรสหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตนั้นอันตรายจริงๆ หรือเปล่า ผงชูรสมันคือเกลือโซเดียมของกรดกลูตามิก ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่พบได้ในอาหารตามธรรมชาติเช่นมะเขือเทศ ชีส และเนื้อสัตว์ แต่ทำไมคนจำนวนมากถึงเข้าใจผิดและกลัวผงชูรส เรื่องนี้มันมีจุดเริ่มต้นในปี หนึ่งเก้าหกแปด เมื่อมีรายงานว่าบางคนมีอาการปวดศีรษะและคลื่นไส้หลังจากกินอาหารจีน แต่ในความเป็นจริงแล้วงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ในเวลาต่อมา ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าผงชูรสก่อให้เกิดอาการเหล่านี้ในคนทั่วไป หลายองค์กรอย่างองค์กรอนามัยโลกและองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกา ยืนยันว่าผงชูรสนั้นปลอดภัยหากบริโภคในปริมาณที่พอดี และที่น่าตกใจกว่านั้นคือร้านอาหารหลายแห่งที่อ้างว่าไม่ใส่ผงชูรสกลับใช้เครื่องปรุงอื่นที่มีโซเดียมสูงกว่า ซึ่งมันอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพเยอะกว่าด้วยซ้ำครับนั่นมันหมายความว่าสิ่งที่ควรระวังคือปริมาณโซเดียมโดยรวมในอาหาร ไม่ใช่แค่ผงชูรสเพราะจริงๆแล้วเกลือที่เราบริโภคกันอยู่ทุกวันเนี่ยมีโซเดียมเยอะกว่าผงชูรสอีกนะครับ และถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ